คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งเราพยายามเดินไปข้างหน้า แรงลมของชีวิตกลับยิ่งพัดให้เราถอยหลัง ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเงินที่แก้ไม่ตก งานที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ก้าวหน้า หรือความรู้สึกหลงทางที่มองไม่เห็นแม้แต่ก้าวต่อไป หลายคนเลือกที่จะยอมแพ้ เพราะเชื่อว่าโชคชะตาไม่ได้กำหนดมาให้เราชนะ แต่ความลับที่คนจิตใจแข็งแกร่งที่สุดเขารู้กันก็คือ เราทุกคนมีเข็มทิศภายในที่ไม่มีวันพังครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปรู้วิธีเปิดใช้งาน Inner GPS เพื่อให้คุณนิ่งดั่งหินผาในวันที่พายุโหมกระหน่ำ และเปลี่ยนทุกอุปสรรคให้กลายเป็นแรงส่ง เพื่อไปสู่ความสำเร็จที่คุณต้องการ เพื่อนๆครับ ในบริบทของสังคมไทย เรามักจะถูกสอนเรื่องความอดทน หรือการยอมรับโชคชะตา แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกคือ เราสามารถเป็นคนขับ ที่กำหนดทิศทางเองได้ครับ ชีวิตคนเราเปรียบเหมือนเรือ ที่กำลังล่องอยู่ในอ่าวไทย บางวันทะเลสงบ แต่บางวันมรสุมก็เข้าแบบไม่ตั้งตัว ไม่ว่าจะเป็นมรสุมเรื่องการเงินที่แก้ไม่ตก ปัญหางานที่ทำเท่าไหร่ก็ไม่ก้าวหน้า หรือความรู้สึกหลงทางที่มองไม่เห็นแม้แต่จะก้าวต่อไป หลายคนเลือกที่จะยอมแพ้ เพราะเชื่อในสิ่งที่เรียกว่า The Myth of External Control หรือมายาคติของการควบคุมภายนอกครับ เรามักจะมองหาทางแก้จากข้างนอกตัวเราเสมอ เรามองหาจำเลยอย่างเศรษฐกิจหรือดวงชะตา และรอคอยปาฏิหาริย์ที่ควบคุมไม่ได้ แต่ความจริงที่น่าตกใจก็คือ การพยายามควบคุมทุกอย่างรอบตัว หรือการกัดฟันสู้แบบไร้ทิศทาง ที่เรียกว่า pushing through มันมักจะนำไปสู่ภาวะเบิร์นเอาท์เพราะคุณกำลังฝากกุญแจความสำเร็จ ไว้กับสิ่งที่คุณคุมไม่ได้100%แต่วันนี้ผมมีแนวคิดที่ทรงพลังกว่านั้นมาฝากครับ นั่นคือการเปิดใช้งานระบบนำทางที่แม่นยำที่สุด ซึ่งถูกติดตั้งอยู่ในตัวคุณเรียบร้อยแล้ว ที่ผมเรียกว่า Inner GPS หรือเข็มทิศทางใจที่ไม่อาจสั่นคลอนได้นั่นเองครับ เวลาเราหลงทางในที่ที่ไม่คุ้นเคย สิ่งแรกที่ GPS ทำคือการ recalibrate หรือการคำนวณเส้นทางใหม่ ชีวิตก็เช่นกัน เมื่อเจออุปสรรค สมองเรามักจะส่งสัญญาณเตือนภัย จนเราลนลาน สิ่งที่คุณต้องทำคือการหยุดพัก เพื่อตั้งค่าเข็มทิศใหม่ครับ อย่าเพิ่งตัดสินใจ ตอนที่อารมณ์กำลังเดือด แต่ให้กลับมาถามตัวเองว่า เป้าหมายที่แท้จริงของฉันคืออะไร การดึงสติกลับมา จะช่วยให้เข็มทิศเลิกสัดสาย และเราต้องทลายเพดานความเชื่อ ที่เรียกว่าขีดจำกัด ที่สมองสร้างขึ้นมาหลอกเราว่า คนอย่างเราทำไม่ได้หรอก เมื่อคุณเริ่มสงสัยในความกลัว คุณจะเริ่มเห็นช่องว่าง ที่สามารถแทรกตัวผ่านอุปสรรคไปได้ครับ แล้วเราจะเปิดใช้งานระบบนำทางนี้ได้อย่างไรแบบเป็นรูปธรรม ผมสรุปมาให้ 3 วิธี ตามหลักจิตวิทยาที่เป็นสากลครับ วิธีแรกคือการฝึก การคิดซ้อนคิด อ้างอิงจากงานวิจัยของจอห์นฟลาเวล นี่คือความสามารถในการตระหนักรู้ถึงกระบวนการคิดของตัวเองครับ แทนที่จะตกเป็นเหยื่อของความเครียด ให้คุณก้าวออกมาเป็นผู้สังเกตการณ์แล้วถามตัวเองว่า สิ่งที่ฉันคิดอยู่ตอนนี้ คือความจริง หรือเป็นแค่การประมวลผลที่ผิดพลาดของสมอง การทำแบบนี้จะช่วยปิดสวิตช์สมองส่วนที่คุมอารมณ์ และเปิดการทำงานของสมองส่วนที่เป็นศูนย์กลาง ของเหตุผลและการวางแผนแทนครับ วิธีที่ 2 คือเทคนิค Cognitive Reframing ตามทฤษฎีของดร.อารอน เบค คือการเปลี่ยนกรอบความคิดใหม่ เมื่อเจอลมต้าน หรือปัญหาภายนอกที่คุมไม่ได้ ให้คุณนิยามมันใหม่ว่า นี่คือข้อมูลชุดใหม่ เพื่อใช้ในการปรับทิศทางครับ แทนที่จะคิดว่าชีวิตพังเมื่อเจอปัญหา ให้รีเฟรมว่า นี่คือโอกาส ที่ชีวิตบังคับให้คุณต้องสำรวจเส้นทางใหม่ ที่คุณอาจจะรุ่งกว่าเดิม การเปลี่ยนความหมายของเหตุการณ์ จะช่วยรักษาระดับโดพามีน ในสมองให้คงที่ทำให้คุณไม่หมดไฟครับ วิธีที่ 3 คือการสร้าง Internal Locus of Control อ้างอิงจากทฤษฎีของจูเลียน รอตเตอร์ครับ คือการรับรู้ว่าเรามีอำนาจในตนเอง ให้คุณฝึกดึงอำนาจการตัดสินใจ กลับมาไว้ที่ตัวเองเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ดูแย่ที่สุด ให้ถามตัวเองว่า มีสิ่งเล็กๆ อย่างน้อยหนึ่งอย่าง ที่ฉันยังควบคุมได้คืออะไร เมื่อคุณฝึกแบบนี้สม่ำเสมอ สมองจะเริ่มเชื่อมั่นใน Inner GPS ของตัวเองมากขึ้น และไม่หวั่นไหวต่อสถานการณ์รอบข้างครับ ในวันที่เจอลมต้าน หรือปัญหาที่ถาโถม อย่าพยายามฝืนว่ายทวนลม แบบไร้ทิศทางครับ แต่ให้เรียนรู้ที่จะกางใบเรือ เพื่อรับแรงลมนั้น แล้วปรับทิศทาง ให้ส่งเราไปข้างหน้าแทน การเปลี่ยนมุมมองแบบนี้ จะสร้างสิ่งที่เรียกว่า การเติบโตที่แข็งแกร่งกว่าเดิม จากการถูกกระทบกระแทกครับ ระบบนำทางภายในตัวคุณ จะบันทึกทุกบทเรียนไว้ เพื่อให้คราวหน้าคุณฉลาดและแข็งแกร่งขึ้น นี่คือหัวใจของการเป็นคนระดับที่ ไม่ได้เก่งเพราะสถานการณ์เป็นใจ แต่เก่งเพราะมีระบบนำทาง ที่ไม่อาจสั่นคลอนได้จากภายในครับ สุดท้ายนี้ผมอยากบอกทุกคนว่า เส้นทางชีวิตของคุณ ไม่ได้ถูกเขียนด้วยมือของใคร แต่มันถูกนำทาง ด้วยหัวใจและเข็มทิศภายในของคุณเองครับ อุปสรรคที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ ไม่ใช่กำแพงที่ขวางไม่ให้คุณไปต่อ แต่มันคือแบบทดสอบ ที่มาช่วยรับรองว่า คุณคู่ควรกับความสำเร็จที่รออยู่ข้างหน้าจริงๆ พายุอาจจะทำให้คุณเดินทางช้าลง แต่พายุจะไม่มีวันทำให้คุณหลงทางได้เลย ตราบใดที่เข็มทิศภายในของคุณยังชัดเจน ขอบคุณทุกคนที่ก้าวไปพร้อมกับผม ใครที่พร้อมจะเป็นกัปตันชีวิตตัวเองแล้ว พิมพ์คำว่า ฉันคือกัปตันชีวิตตัวเอง ไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับ ผมจะตามไปให้กำลังใจทุกคนเสมอ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกคนเดินทางถึงเป้าหมาย ด้วยความมั่นใจ หากคุณชอบ เนื้อหา สาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง ปลุกตัวตนที่แท้จริง สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ